ที่อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับมีคุณป้าคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยถูกโจรขึ้นบ้านเนี่ย ล่าสุดนี้คือครั้งที่4แล้วแล้วก็ครั้งล่าสุดนี่เห็นบอกว่าไปจ๊ะเอ๋กับโจรเลยนะฮะพอเจอหน้ากันเนี่ยต่างฝ่ายต่างเขาเรียกว่าตกใจซึ่งกันและกัน
ครับ อืม ครับ เออ
ก็เลยวิ่งหนีอะโจรก็วิ่งไปทางป้าก็วิ่งไปทาง
ครับ อันนี้สองคนนี้ใช่ไหมโอ้วิ่งคนละทางกันเลยนะ
นี่นะฮะ ใช่เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดตัวนี้หน่อย
เออ โอ้
ครับ
อันนี้สามแพร่งเลยนะพี่จง
ครับ
ป้าไปทางโจรไปทางหมาไปอีกทางหนึ่ง
หมาก็
เออ
ไล่เห่าโจรนะฮะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าเนี่ย จังหวะนี้ฮะคือป้าเนี่ยโดดกำแพงด้วยนะ
ครับ
เห็นไหมประตูรั้วปิดอยู่ไง
<chuckles> ครับ
ป้าไม่มีเวลาเปิดประตูรั้วละโดดกำแพงหนีเลย
เออ ครับ
แต่กำแพงก็ไม่ได้สูงมาก
เออ
นะฮะความสูงเนี่ยประมาณไม่ถึง1 เมตรเนี่ยป้าโดดกำแพงหนีนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าป้านี่ก็เขาเรียกว่าจังหวะตกใจอ่ะ
ครับ
มีวิชาตัวเบานะโดดพรวดเลย
หมาโดดไม่ได้นะหมาวิ่งตามโจรไปเมื่อกี้
ครับ
นะฮะ
นี่นะฮะ ขณะที่คนร้ายฮะก็ วิ่งหนีเช่นเดียวกันก็โดดข้ามกำแพงไปอีกทางหนึ่งนะครับเหตุเกิดที่หมู่ที่1ตำบลบ้านนาอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวานนี้วันที่2ธันวาคมเวลาประมาณ10 โมงนะครับ ต่อมา ผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ป้าพกามาศน้อยเคนอายุ61บอกว่านะครับได้ไปถางหญ้าอยู่ในสวนข้างบ้านขณะกำลังจะเดินกลับบ้านมากินข้าว ได้ยินเสียงประตูม้วนเสียงดังและหมาก็เห่าพอเปิดประตูหมาก็วิ่งเข้าไปเลย เธอก็คิดว่าหมาเนี่ยเห็นงูหรือเปล่า
อืม
ก็เลยจะไป ไล่ กัดงูเนี่ยแต่ว่า ไม่ใช่ฮะ ข้างในบ้านเนี่ยเป็นคนร้ายนะครับเธอบอกนะครับบอกว่าเนี่ย ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยนะพอเห็นโจรอยู่ในบ้านเนี่ยนะโชคดีว่าไม่ได้ถูกทำร้ายนี่นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโจรเคยขึ้นบ้านมาแล้ว3ครั้งนะครับ นะครั้งนี้นับแล้วก็เป็นครั้งที่4นะครับก่อนหน้านี้ก็มีของหายกระปุกออมสิน คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะฮะส่วนรอบล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเงิน300กว่าบาท
ครับ
ที่คนร้ายมันเอาไปได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
วิ่งเข้าเลยอย่างนั้นก็ไม่ปลอดภัยเลยทุกวัน ขโมยมันเยอะ3-4 ครั้งแล้วนะบ้านที่โดนงัดเข้า ครั้งแรกไม่ได้มาแจ้งความที่โรงพักครั้งที่สองอ่ะ ได้รองเท้ามันมาแจ้งความมาทิ้งรองเท้ามันไว้ที่นี่ที่โรงพักแล้วก็ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น ในช่วงครั้งที่สองมันเอาไปเยอะ
เหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไร
นี่นะครับ ทีนี้ก็ ทางตำรวจก็เดี๋ยวต้องไปตามจับคนร้ายฮะ ที่มาก่อเหตุนะครับ
ขึ้นมากินข้าวเช้า
นี่
ครับ
ถ้าเกิดจับได้ก็จะต้องถูกดำเนินคดีข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานนะครับ
อืม
เนี่ยฮะ
ครับ
ตอนจังหวะโดดกำแพงนี่คือแบบ
ตัวเบาเลยนะ
คือจังหวะสปริงข้อเท้าแบบกระโดด
ครับ
พรวดขึ้นกำแพงได้เลยอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องนี่จังหวะนี้
หมายังโดดไม่ได้อะหมาต้องวกออกที่อื่นดีกว่า
เนี่ย
ฮะ
เหมือนป้ามันเมื่อก่อนเป็นไอ้นี่ป่ะ
ครับ
นักกีฬาวิ่งข้ามรั้วป่ะ
โอ้โหคือเวลาคนตกใจเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
อะดรีนาลีนมันจะหลั่งพี่โอ่งเนี่ยยังยกได้เลย
อ๋อ นี่ถ้าวันนี้นักข่าวให้ป้าลองโดดอีกรอบนึงเนี่ย
ไม่ได้แล้ว
จะได้ท่านี้ไหม
คอเคล็ดไปแล้ว
โอ้โห
คอเคล็ดไปแล้วตกใจ นะฮะ
อ่ะยังไงขอให้จับคนร้ายให้ได้นะฮะ
ครับ